คำตรัสสุดท้ายของพระเมสสิยาห์ บทใคร่ครวญ 7 ประการในเทศกาลอีสเตอร์ จากถ้อยคำของพระเยซูบนไม้กางเขน วันที่ 3 ถ้อยคำแห่งความห่วงใย ยอห์นบทที่ 19 ข้อที่ 26 ถึง 27 พระเยซูตรัสกับมารดาของพระองค์ว่า หญิงเอ๋ย จงดูบุตรของท่านเถิด แล้วพระองค์ตรัสกับสาวกว่า จงดูมารดาของท่านเถิด เมื่อพ่อของฉันเสียชีวิตลงไม่นานหลังวันครบรอบแต่งงาน 40 ปีของพวกท่าน แม่ของฉันเสียใจมาก และรู้สึกกังวล ใครจะจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆ จะมีเงินพอหรือไม่ ถ้าต้องซ่อมแซมบ้านจะทำอย่างไร ในไม่ช้าแม่ก็เรียนรู้ว่าไม่จำเป็นต้องกังวลเลย เพราะพ่อของฉันหากต้องเสียชีวิตลง ท่านได้จัดเตรียมการเงินทุกอย่างไว้ให้กับแม่ตั้งแต่หลายปีที่แล้ว ส่วนฉันและพี่สาวก็ตกลงจะช่วยแม่ในความต้องการด้านอื่นๆ จากคำพูดประโยคสุดท้ายข้างต้นของพระเยซู การดูแลครอบครัวเช่นนี้มีความหมายพิเศษ แม้พระองค์กำลังถูกตรึงอยู่บนไม้กางเขน แต่พระองค์ก็ยังทรงมองลงมายังมารี แม่ของพระองค์ และยอห์นสาวกที่รักของพระองค์ แล้วพระองค์ทรงตรัสคำพูดที่สัมผัสใจว่า หญิงเอ๋ย จงดูบุตรของท่านเถิด และทรงตรัสกับยอห์นว่า จงดูมารดาของท่านเถิด นี่คือถ้อยคำที่เต็มไปด้วยความรักที่ทรงตรัสออกมาในห้วงเวลาแห่งความทุกข์ระทม ในวัฒนธรรมชาวยิว ลูกชายที่กำลังจะสิ้นใจจะฝากฝังให้พี่ชายหรือน้องชายเป็นผู้ดูแลแม่ ในกรณีของพระเยซูก็จะเป็นน้องชาย เนื่องจากโยเซฟสามีของมารีน่าจะเสียชีวิตไปแล้ว แต่น้องชายของพระเยซูในขณะนั้นยังไม่ยอมรับว่าพระองค์เป็นพระคริสต์คือองค์พระเมสสิยาห์ พระเยซูทรงให้ความสำคัญกับความเป็นอยู่ของมารี จึงทรงแต่งตั้งยอห์นให้เป็นผู้ดูแลมารดาของพระองค์ ตั้งแต่เวลานั้นมาสาวกคนนั้นก็รับมารดาของพระองค์มาอยู่ในบ้านของตน สิ่งที่พระคริสต์ทรงกระทำสะท้อนให้เห็นว่า ผู้เชื่อทุกคนเป็นสมาชิกในครอบครัวใหม่ของพระเจ้า พระองค์ทรงสถาปนาสายสัมพันธ์แห่งการดูแลกันและกันเอาไว้ที่เชิงไม้กางเขน คุณดูแลคนอื่นอย่างไร การมองว่าผู้เชื่อเป็นครอบครัวของคุณ สิ่งนี้มีความหมายอย่างไร พระเยซูที่รัก โปรดช่วยข้าพระองค์ให้เต็มใจและพร้อมเสมอที่จะช่วยเหลือพี่น้องผู้เชื่อ หากคุณมีภาระใจในการรับใช้พระเจ้า สามารถมีส่วนร่วมกับพันธกิจมานาประจำวัน ผ่านการอธิษฐานเผื่อและถวาย หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมสอบถามเราได้ที่ LINE @thaiodb